ไปเลย ไปพระลุยไฟ ไฟไฟไหม้ วัดป่าดอยลับงา เนี่ยพระรักษาป่า เวลานั้นเนี่ยป่าไม้ก็พระจะทำอะไร ก็ไม่ได้วัดป่าดอยลับงาหาว่า ป่าไม้รักษา มีแต่วัดรักษาไม้ รักษาไฟ เนี่ยพระลุยไฟ ดับไฟป่าวัดป่าดอยลับงา นี่พระลุยไฟ นู่นเลยไม่มานู่นเหรอโอ้เป็นวงกว้างนู่นเลย ไม่จะหมดแล้ว เวลานั้นว่าป่าไม้รักษา เห็นแต่พระไม่เห็นมีป่าไม้มาดับไฟช่วยพระเลย นี่ เนี่ย รุ่นของแท้รุ่นพระลุยไฟ เนี่ยรุ่นของแท้ รุ่นพระลุยไฟ พระลุยไฟ รุ่นแท้เนี่ยรุ่นของแท้ รุ่นพระลุยไฟ ไฟป่าวัดป่าดอยลับงามันไหม้มาคนจุดมา เวลานั้นก็ ว่าป่าไม้ดูแล ว่าป่าไม้ช่วยไม่เห็นมีป่าไม้มาดับไฟช่วยพระเลย พระลุยไฟ ของแท้เลยพระลุยไฟ รุ่นพระลุยไฟนี่ ลุยไฟที่วัดป่าดอยลับงา คนจุดมา มาหลายวันแล้วสามสี่วันแล้วดับมาสาม สามสี่วันแล้ว เราไม่ได้บันทึกวิดีโอไว้ วันนี้ก็เลยขอบันทึกวิดีโอ เนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นเอ่อพระลุยไฟ รุ่นรุ่นพระลุยไฟของแท้นี่ ดับไฟป่าวัดป่าดอยลับงา เนี่ยพระลุยไฟ รุ่นพระลุยไฟ คนจุดมาเขาจุดกินสัตว์ จุดไล่สัตว์ จุดกินผักหวาน อ่า เวลาพระเณรจะทำอะไรใน จะหาว่าโอ้ไปทำลายป่า แต่เวลาไฟไหม้ป่าไม่เห็นป่าไม้มาดับช่วยเลย มีแต่พระเณร เนี่ยครูบารุ่นลุยไฟ เอาเอาแค่นี้เนาะมันร้อนเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ ไปช่วยหมู่เพื่อนดับไฟก่อนมีแต่ถ่ายไม่ได้ช่วยหมู่เพื่อน เออถ้าไม่ถ่ายก็ไม่เห็นเนาะถ้าไม่มีคนถ่าย อ่ารุ่นพระลุยไฟ ของแท้เลยเนี่ยรุ่นลุยไฟของแท้เนี่ย อันนี้อันนี้ไม่ใช่ของปลอมเนี่ยของจริงเลย รุ่นพระลุยไฟ ป่าไม้หมด นกหนูปูปีกไม่เหลือ เออ แค่จะกินผักหวานแค่นั้นเองอะ ทำทำป่าไม้เสียหาย พูดเลย เออ แต่ก่อนเป็นหูเขาหัวโล้นนี่ดูดิเดี๋ยวนี้เป็นป่า เนี่ยดู เป็นป่าสมัยก่อนเขาหัวโล้น ต้นไม้ก็มีบ้างไม่ถึงกับโล้นเนี่ยแต่ว่าเห็นเก็บโล้นเลยล่ะ อืมพอพระเณรมาอยู่หลวงพ่อนพดลมาอยู่ก็เป็นป่าขึ้นมา เพื่อดูแลรักษา ทั้งปลูก ทั้งกันไฟป่า ช่วยกัน จนเป็นมาเป็นเนี่ยเป็นป่าทุกวันนี้แหละ โอ้ยถ้าไม่มีพระเณรนะหัวหัวโล้น อดอยากขาดแคลนน้ำก็ไม่มีกินในหมู่บ้าน ตั้งแต่มีไม้เนี่ยขุดตรงไหนก็ได้กินน้ำแต่ก่อนนี่โอ้ย น้ำจะกินก็ยังมีน้ำจะล้างบาตรก็ยังไม่มีเลย แต่เดี๋ยวนี้น้ำสระเต็ม เขามีต้นไม้นี่แหละ ในหลวงเราเก่งนะพระราชินีเราเก่ง